แขนให้นะครับ เข้าทางนี้ออกทางนี้ เข้าทางนี้ออกทางนี้ เข้าทางนี้ออกทางนี้ถูกแล้วครับ วนขวาครับ ขออนุญาตวนขวานะครับ
มันออกทางโน้นไม่ใช่เหรอ
ราตรีนะคะ
ปานจะถอยเด้อ
ฮะ
ปานจะถอยอย่าลุกเด้อ ห้ามลุกห้ามถอย
นะคะเป็นตัวแทนผูกขวัญนะคะผูกขวัญให้ลุงพลนะคะ
บ่มีซื้อน้ำเขาดอก
ต่อไปก็ เป็นตัวแทนนะคะคุณแม่ราตรี นะคะ นี่ค่ะป้าแตนนะคะ
คนใดมีชื่อล่ำไปแต่งต่อเด้อ ข้อยมีชื่อหมู่เจ้าดอกค่ะ มีทุกคน ข้อยบ่มีเด้อ
ก็สุดปลื้มใจนะคะ
ลบหัวให้แหน่เป็นหยัง
เว้ย
โอเค
สวัสดีคุณแม่จินตนานะคะ ด้วยนะคะ สองท่าน ต่อไปก็จะเป็นคุณแม่นกนะคะแม่นกอุดร นะคะ FC นะคะที่
กระเป๋าใบไหน
ข้างนะคะคอยสนับสนุนนะคะ
กระเป๋าใบไหน
ต่อไปนะคะก็ ให้ FC นะคะก่อนนะคะยูทูบเบอร์เราคือโต๊ะตามไปนะคะ เราให้เกียรติ FC ก่อนนะคะ FC ผู้ใหญ่ใจดีนะคะวันนี้ก็ได้ผูก แขนอุ้มขวัญก่อนนะคะ
ผมถามใครว่าเมื่อกี้นี่ โอ้ฉันยอดเลย
แม่จินตนาก็สุดปลื้มใจยิ้มแย้มนะคะ นี่ก็คุณแม่น้อยอุดรนะคะ ต่อไปก็คุณแม่นกนะคะ แม่นกนะคะ
โอ้ยแม่นกนะครับแม่นกครับนี่โอ้ผู้ใหญ่ใจดีที่
อาจารย์
ตาม
เป็นช่องหนึ่ง
นี่นะคนที่ทำ
เคียงข้างลุง ในการวิเคราะห์สื่อคดีลุง ป้าแตนนะคะ ใส่ชุดสีขาว
แม่นกนี่ อันนี้ใครเนี่ยใครนี่ ใครนะ
อาจารย์พีรชัดสุดหล่อ
เออ ภาคหน่อยภาคหน่อยผู้ใหญ่ภาคหน่อย
คนนี้นะครับคืออาจารย์พีรชัดสุดหล่อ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  แห่งดินแดนบางฉลองหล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 ง
ต้องประกาศด้วยไม่อยู่ไหนไม่อยู่ไหน ไม่
สัมภาษณ์อยู่สัมภาษณ์
มันจะได้เรื่องวะเนี่ยไม่ต้อง
ใคร
จะมาเอาสาระกับอิสระไม่ได้นะบอกให้
ใส่แว่นใคร ใส่แว่นคือใคร นู่นต่อมาน่ะใคร
เพราะนั้นคือพี่จิวจิวจิวนะครับ อันนี้เดินทางมาจากอเมริกานะครับ
กา
มาเพื่อที่จะ มาผูกแขนลุงพลโดยเฉพาะนะครับ พี่จิวหรือว่า พรชมพูนะครับอันนี้เป็นเจ้าภาพนางรำ99 คนนะครับ ของวันนี้นะครับ99 ใน 129 นะฮะคนนี้นะครับ
ยอดสุดยอด
สำหรับคนนี้นะครับถ้าใครจำไม่ผิดนะครับเมื่อก่อนเดินมาต้องใช้ไม้ค้ำนะครับ4ขานะครับคนนี้นะครับ ตอนนี้เดินเองปิวว่อนเลยครับเนี่ยเพราะว่าบารมีขององค์ปู่ปาริจิตโดยเฉพาะนะฮะท่านนี้นะฮะถ้าคนไหนจำได้นะคนนี้จะเดินมา4ขานะครับ คือมีไม้ค้ำไหลๆไหลๆแล้วเขาเรียกอะไรนะ ก็ลุงจิมบอกให้ผมสัมภาษณ์
ผมไม่ได้พูดอะไรเลย
ไม่ก็พูดไปเรื่อย
ผมไม่ได้พูดเลย
เอานี่เรื่องจริงเรื่องจริง
อ๋อเรื่องจริงออกมาแล้ว ทีนี้เรื่องจริงออกมาแล้ว
นี่ก็ ป้าแกเดินสี่ขาจริงๆแต่ก่อนน่ะ
ไม่จิมมี่เรื่องจริงเนี่ยเดินออกมาแล้ว
อ๋อเดินมาแล้วใช่ไหม
ใครไหน อ๋อนั่นของเจ้าภาพ
แต่ละคนแต่ละคนนี่ผมนี่รู้ประวัติทุกคนเลยนะที่เดินมา
นี่คุณ
ใช่
FC นะคะที่นะคะ เดินทางมานะคะ
คนนี้ก็คือโปโปนะฮะ
เตรียมก่อนนะคะเดี๋ยวเรายูทูบเบอร์นะคะ
หรือว่าอาย่านะฮะ ลูกเจ้าอาวาสเก่า
นะครับค่อยๆนะครับอ้าวมีพวงมาลัยมาแล้วนะครับ พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยแบงค์สีแดงนะครับที่เข้ามา โอ้โหมีลอตเตอรี่ด้วยนะครับมีรางวัลอะไร รางวัลที่หนึ่ง โอ้โหให้เยอะกว่าเขาจากไหนครับจากไหน จากไหน จากยูโรธิดาเศรษฐี นะครับยูโรธิดาเศรษฐีนะครับวันนี้มามอบลอตเตอรี่ให้ นะครับ ขอบคุณนะครับนางรำทุกหมู่บ้านนะครับที่มาเป็นกำลังใจขอบคุณผู้นำชุมชนด้วยเมื่อเช้านะครับมีผู้ใหญ่บ้านนะครับหมู่ 6นะครับ บ้านจำปาดงตำบลกุดเรือคำนะครับมาร่วมใส่บาตรนะครับด้วยแล้วก็มีคณะกลุ่มแม่บ้านนะครับแล้วก็มีผู้ใหญ่บ้านหมู่ 8นะครับตำบลบ่อแก้วนะครับที่มาร่วมใส่บาตรทำบุญกับเรา นะครับแล้วพร้อมด้วยนะครับคณะ
นับเฉยๆครับกินข้าว
กลุ่มแม่บ้านนะครับที่มาร่วมใส่บาตรนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับ พวกเราเองนะครับ ก็ไม่มีอะไรจะตอบแทนท่านนะครับ มีแต่นะครับน้ำใจมีแต่กำลังใจนะครับ ที่เราอยู่ด้วยกัน ขอบคุณความอบอุ่นที่มอบให้ นะครับ แค่นี้นะครับ FC เข้ามาเนี่ยนะครับ นะครับลุงพลก็กั้นน้ำตาไม่อยู่แล้วนะครับ FC ก็จะร้องตามก็ไปกันใหญ่นะ ครับ คือด้วยอารมณ์ด้วยความตื้นตันด้วยความ รักความปิติที่ทุกท่านมอบให้ นะครับ หลายครั้งผมมองดูเฉยๆผมก็เป็นแบบลุงพลนี่แหละครับ ขนาดไม่ได้แบบนั้นนะครับ แค่มองดู นะครับน้ำตาก็ไหลแล้วเหมือนกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ เดินทางกันมาทั่วสารทิศจริงๆวันนี้นะครับ เมื่อวานนะครับ เราก็เห็นความอบอุ่นแบบนี้นะครับ เห็นพวงมาลัยพวงใหญ่ นะครับ ดูแล้วอบอุ่นนะครับ ดูแล้วอบอุ่น ทุกคนมานะครับ ทุกคนได้อะไรไหมทุกคนไม่ได้อะไร นะครับ สิ่งที่ได้กลับไปก็คือ หัวใจ นะครับ หัวใจและรอยยิ้มนะครับ ที่เจอกันบางครั้งอาจจะได้มีรอยกอดนิดนึงนะครับ ที่อบอุ่น นะครับ กลับไปนะครับ แค่นั้นนะครับ ผมเชื่อว่า นะครับ FC นะครับ ก็ดีใจปลื้มปิติแล้วนะครับ
นี่มาห้องนี้ห้องนี้
ขอเพลงเพลงหนึ่งได้ไหมครับ คู่แท้แม่กวนโอม นะครับเบาๆแบบนี้ครับ ขอบคุณ สื่อมวลชนทุกช่องนะครับ ขอบคุณพี่น้องยูทูบเบอร์นะครับ ขอบคุณ ท่านหลายท่านที่เดินทางมาจากไกลนะครับ ขอบคุณอาจารย์ธีรชัดนะครับขอบคุณ คนนิรนามนะครับเดินทางมาจาก ใต้ จังหวัดอะไร นครศรีธรรมราชนะครับเดินทางมาพันกว่ากิโลนะครับเพื่อมากราบองค์ปู่เพื่อมาร่วมนะครับอวยพรแสดงความยินดีกับลุงพลนะครับถึงแม้นะครับวันนี้ศาลยังไม่ได้ตัดสินนะครับแต่ทุกคน นะครับมากันด้วยใจเพราะว่าตอนแรกคาดหวังว่านะครับวันนี้นะครับเราจะมาแสดงความยินดีเมื่อวานจะเป็นวันตัดสิน
ไม่มีใครเห็น
นะครับ เพราะ YouTube ที่อยู่สายลุง เชื่อมั่นว่า สิ่งที่ ไม่ได้กระทำ
ใครวะ
นะครับ
อ๋อบ้องนึงนะ
ก็คือไม่ผิดนะครับนั่นคือความมั่นใจของหลายๆคน ขอเสียงขึ้นนิดนึงนะครับ ครับบทเพลงนี้นะครับ คุณหมอแนนซี่ ให้กับคุณ โตโต้สโนแย้มนะครับประพันธ์ให้กับลุงพลป้าแตนโดยเฉพาะนะครับ เป็นบทเพลงนะครับที่กินใจทุกคน นะครับ เอาละครับเสียงพอแล้วครับ ขอบคุณทนายนนท์ทนายนกนะครับขอบคุณ แอดหนิงนะครับขอบคุณคุณนิรนามนะครับที่เดินทางมาขอบคุณทนายอุทัย นะครับเรามีทนายของทีมงานธรรมรังสีสองท่านนะครับอยู่ซ้ายขวานะครับ มีแม่จินตนานะครับ อยู่ใกล้ๆ ครับ แม่นกนะครับแม่นกน้อยนะครับ จริงๆแล้วท่านอยู่สวิตเซอร์แลนด์นะครับช่วงนี้นะครับมากลับมาเมืองไทยอยู่ที่เมืองไทยนะครับขอบคุณพี่สมัยประธานลม นะครับที่อยู่
เจ้าเป็นบอก ว่าแล้วตกมาแต่ใส เอาสักคนหลอน
บทเพลงบรรยายไว้อย่างกินใจนะครับเป็นเพลงที่กล่าวถึง ป้าแตน นะครับ
โตโต้สโนแย้มสตูดิโอ ร่วมใจสถานี ยกเพลง สนับสนุนโดยแดนเซอร์
นะครับขอบคุณ YouTube นะครับจากแดนไกลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณธนันวิวสุขนะครับ มีใครอีกนะครับ มีประชา มีหลายท่านนะครับ ผมอาจจะกล่าวไม่ทั่วถึงนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ทั้งช่องเล็กช่องใหญ่นะครับ ที่มีความรักนะครับ กับลุงนะครับ ช่วยกันนะครับ ปกป้อง มาตลอดนะครับ ช่วยกัน ดูแลนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ เมื่อวานนะครับ ต้องขอบคุณคุณพี่สมัยประภาลมนะครับ หรือป้าน้อย FC พอตนะครับ ที่เลี้ยงอาหารกลางวันนะครับ ทีมยูทูบเบอร์ทีมทนายทีมลุงพลป้าแตน นะครับพร้อมด้วยคุณเหนียวนึ่งนะครับ ที่ร่วมกับเป็นเจ้าภาพ แอดมินขอกระดาษทิชชู่ด้วยครับ
เหลือไหม จบเนี่ย
ขอบคุณครับ ขอบคุณ กลุ่มแม่บ้านหมู่บ้านต่างๆด้วยนะครับ ขอบคุณหมู่บ้านจำปาดง ขอบคุณผู้ใหญ่บ้าน ทั้งสองหมู่นะครับ ขอบคุณพวงมาลัยสวยๆจากเจ๊หงด้วยนะครับ